สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ และก็ประสบการณ์ ในการเรียนรู้ในเรื่องของข้าวตอกแตกท่านทั้งหลายเคยได้ยินไหมว่า เวลาท่านเดินทางไปร่วมงานฌาปนกิจ ท่านก็จะเห็นญาติญาติผู้ที่มาร่วมงาน นั้นได้หว่านข้าวตอกแตกนะฮะข้าวตอกแตกหรือข้าวสาร ในการแห่ขบวนศพไปสู่สุสานและเมรุตามวัดต่างๆนะฮะท่านคงมองเห็นภาพในตรงนี้คำว่าข้าวตอกแตกหรือข้าวสารนั้นทางสัจธรรมอนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัทวยธรรมิโนมีความบังเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านเรียกว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นทุกคนต้องเจอในสิ่งนี้ ฉะนั้นแล้วข้าวตอกแตกก็คือนำข้าวเปลือกมาคั่วนะฮะวิถีชีวิตบ้านๆโบราณสมัยแต่ก่อน เมื่อนำมาคั่วแล้วก็ไปใส่ภาชนะไว้ หลังจากที่จะเคลื่อนศพก็จะมีการแห่ และก็จะมีการหว่านโปรยข้าวตอกแตก แต่ยุคในสมัยปัจจุบันในบางพื้นที่นั้นก็จะมีนำข้าวสารมาหว่านเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะฮะในศาสตร์แห่งความเชื่อ ถ้านำข้าวเปลือกมาต้องคั่วให้แตก แต่ถ้านำข้าวสารมาแล้วไม่ต้องคั่วนะฮะนี่คือความหมายของข้าวตอกแตกนะครับท่านเรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีใครหนีไปพ้นสักคนเดียวในวัฏสงสารโลกมนุษย์ในตรงนี้ ฉะนั้นแล้วข้าวตอกแตกความหมายในการหว่านนั่นก็คือว่าท่านให้หว่านก่อนที่จะถึงประตูวัด ให้หมดก่อนที่จะเข้าถึงประตูวัด แล้วก็หว่านนั้นไม่ให้หว่านย้อนหลังต้องหว่านไปด้านหน้าอย่างเดียว นี่คือความหมายของข้าวตอกแตกสำหรับคลิปนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย รู้ไว้ใช่ว่าสำบายดี